คันนี้ใช่ไหมที่บอกว่าซื้อน่ะ
แบตหมดแล้ว
ยังไม่หมด
แล้วทีก็จะได้กำลังจะได้โดรน
เหรออุ้ยเอาโดรนมาถ่ายรูปร้านพี่ปอยหน่อยนะ
มันไม่ใช่โดรนแบบติดกล้องมันเป็นโดรนบินเล่น
อ๋อ
เหมือนเฮลิคอปเตอร์บังคับ
แล้วถ้ามันแบตหมดกลางน้ำโดนไม่ใช่ก็จะฟิวฟิวจม
พี่ก็จะดำน้ำไปหาพ่อผม
มาเดี๋ยวทำให้
วันนี้มากินอะไรครับ
วันนี้
ชานมเขียวครับ
ชานมเขียว
เมื่อวานกินอะไรครับ
น้องกินอะไรครับ
นมชมพู
นมชมพูไส้กรอกกินไหมวันนี้
กินครับ 20 บาท
กินโอเค
หวังว่าจะมีไม้5 บาท
สามไม้เนาะวันนี้ให้สามไม้20โอเคไหม
ได้อยู่
อ่า
ให้น้องเลือกมาเลยนะ เอาอะไรครับเลือกมาเลย
เลือกเลย
เอา
เอาแบบไหน
เอาบุ้งเลยเอาเลย
อันนี้ให้น้องโอ้ใจดีพี่ทีเลือก
เอาบุ้งเลยพี่
เอาทุกอย่างเลยไหมอย่างละไม้ไหม
พี่ทีเลือก
อ่ะครับอย่างละไม้
อย่างละไหม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แมลงวันเอาไหมคะ
<laughs>
เปิดกระจกฝั่งนู้นด้วย ไล่มันกัน
พูดเรื่องแมลงวันแล้วพี่เดี๋ยวแผลพี่เลย
อ๋อ
ทำไมอ่ะ
แผลเน่าแล้ว
รถล้มเหรอ
ครับเอ้ยไม่ใช่ครับ แต่คุณย่าบอกว่าขี้กากมันขึ้น
รถ ที่กากที่ที่พี่ดีชอบอึบ่อยๆ
พูดเล่นพูดเล่นแมลงวันไม่มีหรอก มันอยู่
นี่ไงไม่มีจริงๆด้วย
ไม่มีเห็นไหมไม่มีไม่มีเลย
<laughs>
<laughs> มันมีก็มีแค่วันเดียวนะครับเพราะมันคือแมลงวันครับ
นี่ชาเย็นค่ะ
นี่ชาเย็นครับโอเค
ชาเย็น
เรารอสปอนเซอร์โลโก้เข้าร้านอยู่นะครับ
เย็นเคยกินไหม เคยกินชาเย็นไหมอู้ลืมโลโก้
อ่ะเอ้ย ทีชอบมากเลย แต่อยากลองอะไรใหม่ๆ เฮ้ยอันนี้อะไรครับ
อันนี้บู
บลูเบอร์รี่จ้า
ฮาวาย บลูเบอร์รี่
เอาไปทำอะไรได้บ้าง
เอาใส่โซดาครับ
จะเหมือนน้ำอัดลมแต่ว่าจะเป็นรสบลูเบอร์รี่ เคยกิน
น่าสนใจ
เอาผักไหม
เอาพวกไง
เอาผักไหมใส่อันนี้ไหม
เอาน้ำจิ้มหวานอ่ะบุ้งกินเผ็ดไม่ได้
ถ้าอากาศร้อนๆนะคอแห้งกินอิตาเลียนโซดาพวกนี้แหละ
เอาน้ำจิ้มมัน
อันนี้ไหม
ใส่โซดามันจะสดชื่นมาก
อ่ะครับ เอาปุ้งงั้นเราลองอะไรไหมวันหลังเรามาเราลองอันนี้
ลองทุกอย่างเลยครับ
เราจะลองเราลองไปแล้ว อะไรนะ
เราจะลองให้มันหมดเลย
ลองให้มันหมด
เราลอง
ลองให้มันหมด
ชานมเย็นเราลองชานมเขียวไปแล้ว เดี๋ยวถ้า
พี่น้องเดียวกันใช่ไหมครับตามกันทานตามกันมาใช่ไหมครับ
ใครออกก่อน
เอาผักไหม
ตกลงเอาอะไรครับเอานมเขียว
ครับ
ไหม
นี่ครับ
เห็น
ครับ
แล้วเอารถตังครับ
ติดไหม
ระวังรถนะ
ติดกินไหม นี่เพลงนี้
เอาข้ามนี่วิ่งข้ามเลย
ติดกิน
ส่วนด้านนี้นะครับ
นี่เพลงนี้นี่ ติดกินเหรอคะ
ติด
อยู่ตรงนี้นี่ไหม
วิ่งข้ามเร็วเร็ว
เดี๋ยวหนูส่งลิงก์ให้
วิ่งข้าม
ครูรู้ตัดได้ไหม ได้ เอาตังค์ในกระเป๋าให้แน่ ติดอยู่ตรงนี้นะแม่น้ำค่ะ
อันนี้รสชาติมันจะเป็นยังไง
ติด ตัดออกเด้ออยู่ตรงนี้
องุ่นประมาณ
ว่าตัดออกแล้วคู่มันจังหอม แม่นอยู่คู่ปะวะค่ะ
เดี๋ยวเรามาจะลอง
โอ้ไม่เจอแล้วน้องหาย
นู่นแล้ว
น้องหายโอ้ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้วครับไกลๆรีบๆ
มากับคุณพ่อเหรอคะวันนี้ แม่ล่ะ แม่ไม่มาเหรอ
แม่ทำงานอยู่เสลภูมิครับ แล้วก็
แล้วแม่จะกลับมาไงอ่ะ ตอนเย็นเหรอ
วันพุธครับประมาณวันพุธเพราะว่า แม่ต้องดูตาครับตาอายุ81ปีเอ้ยไม่ใช่82ปี
บอ
แล้วหนูอยู่กับใคร
อยู่กับคุณย่ากับลุงกับพ่อครับกับน้อง
บ้านหนูอยู่ไหน
อยู่หน้าศูนย์วิทย์
ฮะ
อยู่หน้าศูนย์
อ๋อ บ้านนิเวศนั่นใช่ไหม
ครับ
ไว้ จะ
ไม่ต้องเอาป้ายพี่ไปนะ
ไปแต่ตัวนะ
ไม่ต้องเอาไปให้พี่โชว์
เดี๋ยวเราไปดูเจ็ตสกีกัน
ชอบรส ชอบเมนูไหนมากที่สุด
น้ำนมน้ำเขียว
น้ำเขียวกับ
นมเย็นนะ
ชาหนึ่งชาสีเหลือง
ชาเย็น
ได้เล่นสงกรานต์
ครับวันนี้เราจะมา
เล่น
เล่นที่ไหน
เช็คเมนู
ตอนเช้าพวกหนู
ร้านโมก้านะครับ
เล่น
แต่ว่าเสียงดังจังเลย
เอาน้ำฉีดใส่กัน
นะครับเครื่องดื่มของเราก็จะมีเมนูกาแฟนะครับจะมีอเมริกาโน่ เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้ เมนูชานมก็จะมีเป็นชาเขียวมัทฉะนมสดคาราเมล ชาเขียวนมโกโก้นมชมพูชาเย็นชามะนาวก็มีนะครับชานมน้ำผึ้งก็มี อิตาเลียนโซดานะครับจะมีมาเยอะขึ้นนะครับตอนนี้ในป้ายเขียนแค่บลูฮาวายตลอดจนสตรอเบอรี่ แต่ความเป็นจริงแล้วบลูเบอรี่เราก็มีนะครับบลูเบอรี่นะครับบลูเบอรี่
มาพี่ไปถ่ายรูปหน่อยมายืนตรง
ลิ้นจี่ก็มีนะครับ ก็มีเมนูอื่นอีกมากมายนะครับ
ตัง
มาติดตามชิมกันได้นะครับผมที่
อยู่ไหน ถือน้ำแก้วนึงลูก
โมก้าคอฟฟี่ บรรยากาศความเป็นกันเองนะครับอยู่ที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับ
โอเค
มันก็จะมีนะครับทุกวันอังคารนะครับทุกวันอังคาร เจ็ตสกีนะครับ บ๊ายบาย